ห้ามปล่อยตาเป็นแบบนี้เด็ดขาด สังเกตรอยพับบนเปลือกตานะคะ ขนาดกระพริบตาแล้วก็ยังเห็นอยู่ว่ามี สมัยก่อนหมอก็ไม่ได้มีร่องพับบนเปลือกตาแบบนี้ค่ะ แต่พอมีพฤติกรรมอย่างเช่นขยี้ตา เช็ดเมคอัพรีมูเวอร์อะไรใส่คอนแทคเลนส์ ถ้าปล่อยไว้นานอาจจะเป็นแบบนี้ หรือสี่ชั้นแบบนี้ก็เป็นได้ บางคนเนี่ยเป็นริ้ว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 หลายชั้นมากเลยนะคะ ที่ตาเป็นริ้วๆเนี่ยมันเกิดจากการยืดของกล้ามเนื้อตาค่ะ เกิดเกิดจากพฤติกรรมอย่างเช่นการต่อขนตาขยี้ตาแรงๆ สิ่งนี้เนี่ยเรียกว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงทำให้ดูหน้ามีอายุแล้วก็ดูเหนื่อย เคสเนี้ยสังเกตเลยนะคะ พอซูมเข้าไปตรงบริเวณตาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นริ้วๆๆๆหลายชั้นมากเลยค่ะ แก้ไขด้วยการปรับกล้ามเนื้อตานะคะ ทำครบหนึ่งเดือน ริ้วเนี่ยหายไปแล้ว ชั้นตาดูเท่ากันทำให้หน้าดูสดใสขึ้น ไม่เหนื่อยไม่โทรมแล้วค่ะ แต่นี่ค่ะ พอแก้ไขกล้ามเนื้อตาแล้ว ใครชอบกดไลค์กดติดตามด่วน